สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็ได้พบกันในวันพุธที่ 11 มกราคม 2566 กับดิฉันกนกพร มรรคผลสมบัติค่ะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้นะคะ ดัชนียังคงอยู่ในโหมดของการพักตัว หลังปรับตัวขึ้นมากในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ รวมทั้งนะคะยังมีปัจจัยที่ยังต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือเป็นในส่วนของเรื่องเงินเฟ้อสหรัฐค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท CPR โกมุอินดัสเทรียลจำกัดมหาชนหรือว่า CPR ค่ะ ที่ราคาหุ้นนะคะพุ่งชน ceiling ในภาคเช้าวันนี้ค่ะ โดยหุ้นของ CPR นะคะ นั่นถือว่าเป็นหุ้นที่นักลงทุนสายเก็งกำไรชื่นชอบ ซึ่งมักจะมีการเข้ามาเทรดกันตามรอบตามจังหวะค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้จุดพลุเก็งกำไรอีกครั้งค่ะ จนราคาหุ้นเนี่ยพุ่งชน ceiling ที่ 6 บาท 15 สตางค์ด้วยมูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ 43.29 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ CPR ดำเนินธุรกิจและผลิตจำหน่ายชิ้นส่วนยางและยางติดเหล็กสำหรับการใช้เป็นชิ้นส่วนประกอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ โดยผลิตจากยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ โดยไตรมาส 3 ปี 2565 ค่ะ มีกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 9.9 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 14.96 ล้านบาทค่ะ ส่วนงวด 9 เดือนปี 65 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 45.75 ล้านบาท จากช่วงเดียวกันปีก่อนค่ะ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 52.17 ล้านบาท นายทศพล วินิตวิสิทธิกุล รองกรรมการผู้จัดการ CPR ระบุว่าไตรมาส 3 ปี 2565 รายได้รวมของบริษัทลดลงถึง 13.12 ล้านบาท หรือร้อยละ 10.80 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ โดยปัญหาการขาดแคลนอะไหล่นะคะ เช่นเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ยังเป็นปัจจัยลบต่อตลาดรถยนต์ ซึ่งส่งผลให้ยอดการสั่งซื้อลดลงจากที่คาดการไว้ ซึ่งต้นทุนการขายนะคะลดลงถึง 6.90 ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ 7.36% ซึ่งค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะลดลงถึง 1.13 ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ 11.27% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ เป็นผลจากการที่บริษัทได้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน รวมถึงการควบคุมการใช้วัตถุดิบ และวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ อย่างเหมาะสม มีผลทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยลดลงด้วย ซึ่งจะส่งผลให้ในไตรมาสที่ 3 ของปีค่ะ บัญชี 2565 บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 9.9 ล้านบาท ลดลงประมาณ 4.99 ล้านบาท หรือร้อยละ 3.40% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 5 สตางค์ย้อนกลับมาที่หุ้นเคลื่อนไหวจน Ceiling หรือ Floor ค่ะ ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ขยายกรอบ Ceiling and Floor ใหม่ให้สอดคล้องกับตลาดหุ้น เริ่มมีผลใช้ในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ค่ะ นายภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่า ตลาดหลักทรัพย์ได้ปรับเกณฑ์การกำหนดราคาเปิดและราคาปิด ซึ่งสอดคล้องกับระบบการซื้อขายใหม่และแนวทางปฏิบัติตามตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศ โดยราคาเปิดและราคาปิดอาจจะอยู่นอกกรอบราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดได้บวกลบ1ช่วงราคาจากเดิมที่กำหนดให้อยู่ในกรอบราคาที่ไม่เกินกว่า Ceiling and Floor พร้อมกับเพิ่มเครื่องหมาย P หรือว่า Pause สำหรับกรณีที่มีการใช้มาตรการกำกับการซื้อขายกับหลักทรัพย์ที่มีสภาพการซื้อขายผิดไปจากสภาพปกติของตลาด แทนการใช้เครื่องหมาย SP หรือว่า Suspension กับกรณีดังกล่าวในปัจจุบันเพื่อให้เกิดความชัดเจนแก่ผู้ลงทุน และเพิ่มคำสั่งประเภทที่มีคำสั่งอายุข้ามวัน โดยผู้ลงทุนสามารถสั่งคำสั่งประเภท Good Till Cancel หรือว่า GTC หรือ Good Till Date หรือ GTD แทนได้ ซึ่งคำสั่งที่ไม่ถูกจับคู่จะคงค้างอยู่ในระบบการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ จนกว่าจะถูกยกเลิก หรือจนกว่าจะถึงวันที่ผู้ส่งคำสั่งกำหนด แต่ทั้งนี้จะไม่เกิน 30 วัน การปรับ Ceiling and Floor ของหุ้น Foreign เป็นไม่เกินบวกลบ 60% ของราคาอ้างอิงสำหรับทุกวิธีการซื้อขาย ด้วยปัจจุบันการซื้อขายหุ้น Foreign ด้วยวิธี Trade Report สำหรับธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ คือจำนวนหลักทรัพย์ตั้งแต่ 1 ล้านหน่วยขึ้นไป หรือมูลค่าการซื้อขายตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไป มีค่า Ceiling and Floor ไม่เกินบวกลบ 30% ของราคาอ้างอิง ซึ่งไม่สอดคล้องกับการซื้อขายหุ้น Foreign ด้วยวิธีการซื้อขายอื่นสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเกณฑ์ซื้อขายที่ปรับปรุงใหม่ได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม หรือสามารถติดต่อได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ HOONINSIDE.com ค่ะ และยังสามารถติดตามกันได้นะคะที่ Facebook IG Twitter Line Square และ Telegram ค่ะ แล้วก็ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube Channel ของหุ้น Inside นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการหุ้นร้อนหุ้น Inside นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ กันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ